สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Idea to Click ขอนำเสนอปากกาสามมิติ ทรี ดี Pen ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Idea to Click นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเอ่อปากกาสามมิติตัวนี้นะคะ นี่แล้วก็นี่นะคะ วิธีการใช้ง่ายมากนะคะะดูตัวอย่างคุณเก๋เป็นไงบ้างคะอธิบายหน่อยค่ะ
อ่าปากกาตัวนี้นะครับจะเป็นจะเป็นปากกาที่อ่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ทำยังไงคะ
ควบคุมความร้อนด้วยระบบดิจิตอลนะครับผมตัวนี้นะครับเพียงแค่เราใส่เส้น เอ บี เอส นะครับลงไปในปากกานะครับ จากนั้นนะครับจะมีปุ่ม control ให้ทั้งหมด สอง ปุ่มนะครับคือปุ่มลงกับปุ่มขึ้นนะครับ ปุ่มกดลงเนี่ยเวลาเรากดเราเพื่อที่ทำให้ตัว เอ บี เอส นั้นละลาย แล้วก็ออกมาเป็นเส้นปากกานะครับผมอ่าทีนี้จะมาลองทำเป็นพุ่มไม้เล็ก ๆ ดูนะครับ ผมจะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอ่าง่ายนะครับ ขั้นตอนเราก็คือ
ร้อนไหมคะ ร้อนไหมร้อนแป๊บเดียวนะคะร้อนแป๊บเดียว
ร้อนนิดนึงครับร้อนแป๊บเดียวครับ
อันนี้เราทำฐานก่อนใช่ไหม
ทำฐานก่อนครับผม
ทำฐานก่อนนะคะ
ฐานก่อน
อันนี้ขึ้นอยู่กับไอเดียแต่ละท่านเลยนะบางคนอยากทำเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ อย่างอันนี้ก็คือเราปริ้นอย่างตัวรูปนี้นะคะเราก็ปริ้นอ่าอันนี้โดเรมอนกับหอไอเฟลเนี่ย เราก็ปริ้นใส่กระดาษแบบนี้ก่อนเราสามารถ วาดร่างอย่างนี้ได้เลยนะคะ อ่า นี่เราก็ทำค่อยๆทำนะคะ แล้วก็หมุนไปตามใจชอบของเราเลย
ผมจะชอบนะครับ อันนี้จะทำเป็นพุ่มไม้พุ่มเล็กๆนะครับผม
อ่าพุ่มเล็กคือพุ่มไม้อย่างนี้เหรอคะ
ครับผมเป็นพุ่มเล็กๆอยู่บนพื้นนะครับ
อ๋อ พุ่มเล็กอยู่
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
เราจะไม่จำเป็นต้องเป็นกลมๆก็ได้ เราจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแต่เราใช่ไหมคะแล้วแต่เราไงก็ได้นะคะ
แล้วแต่เราเลยครับ
นี่ค่ะ อันนี้นึกภาพไม่ออกเป็นตัวอะไรนะคะคล้ายๆอุนจินะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน <laughs> ดูดูซิว่าคุณเอคุณเก่งจะ create ยังไงนะคะ อันนี้มอลลี่ยังนึกภาพไม่ออกนะคะ อันนี้ก็ทำฐานรากแก้วนะคะ อันนี้ก็อยู่กับ Imagine เลยนี่คิดแบบเองเลยเหรอคะ
คิดแบบเองคิดคิดคิดกันสดๆเลยครับ
แบบเองเลย อันนี้ก็
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับ
เราลากตรงๆเลยได้ไหมคะทำไมต้องเป็นหยีหรืออ๋อเราต้องการความแข็งแรง
ต้องครับว่าความแข็งแรงคือให้ให้มันไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ
อันนี้ก็เหมือนกับบีบเค้กเลยเนาะบีบหน้าเค้กนะคะ
ใช่
อันนี้เรามีเส้น เอ บี เอส สีให้เลือกมากมายนะคะ ประมาณเกือบยี่สิบสีนะคะ สีเงินสีทองสีแดงสีเหลืองสีเขียว มีเพียบเลยนะไม่ต้องห่วง
อ่า
อ่านี่ต้นเล็กแล้ว
ทีนี้พอเราเราทำ ลำตรงฐานเสร็จแล้วนะครับทีนี้
อ่าเราเปลี่ยนสีใช่ไหม
เราจะเปลี่ยนสีนะครับก็คือว่า
ทำไงครับ
เรามีปุ่มนะครับ ปุ่มปุ่มกดขึ้นนะครับแล้วกดนะครับ
อ่ากดลง เอาไส้ออกก่อน
อ่ากดก่อนนะครับ
ตึงตึงอ่า
อ่าไส้ เอ บี เอส ที่เป็นของเก่านะครับ ก็จะค่อยๆออกมาเองโดยอัตโนมัติเลยครับ
ออกก่อน ไม่ได้แอบมือดึงไม่ใช่นะเอาไม่ใช่นะโอเคอัตโนมัตินะคะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับออกมาเอง
อันนี้เส้นทองทองนี่ก็ทำจาก เอ บี เอส นะคะ อันนี้แซว เธอเหมือนมากเลยนะขอเส้นได้ไหมคะเนี่ยอ๋อนี่ก็ใช่อันหนึ่งอันนี้ก็ใช่นะคะ
เป็น เอ บีเอส
อ่า
หมดเลยครับอัน
ต่อไปใส่เส้นสีเขียว เอ บี เอส นี่คือ เอ บี เอส นะคะ
ครับแล้วก็พอวางอ่าเสียบ
ปุ๊บไล่ของเก่าก่อนก่อน
เส้น เอ บี เอสเข้าไปครับ ครับแล้วก็กดปุ่มลงนะครับสังเกตว่าเส้น
ใส่เข้าไปก่อนอ่ากระปุ่มขึ้นใช่ไหม
เอ บี เอส เนี่ยจะค่อยๆ
จะดูดเข้าไป
ครับผมถูกดูดเข้าไป
ก็จะมีสีน้ำตาลอยู่ก็ปล่อยทิ้งก่อนใช่ไหม
ถูกต้องครับทีนี้มันจะมีบางส่วนอย่างที่พี่มอลลี่บอกคือมันจะมันจะมันจะเป็นของเก่าที่อยู่ในในด้ามปากกา
อ่า อ่าแล้วก็ไปผสมตรงนี้หน่อยสิเสียดายอ๋อเผื่อไม่ได้มันปนกัน
มันปนกันนะครับอ่า
แล้วก็ทิ้งไปก่อนเอาตอนนี้เป็นเติมเติมมาม่ามีหยกนะคะเอาเติมมีหยก
ที่จะเราใส่มีหยกลงไปนะครับ
<laughs> อย่าลืมเติมลูกชิ้นกุ้งเลยนะโอเค คือเราบังคับความเร็วได้ไหม
ความเร็ว speed บังคับได้ครับ
โอ้โหอันนี้ speed ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้อันนี้ speed สุดๆเลยครับคือคือสูงสุดของของปากกา
สุดๆ <laughs> โอเค จากนั้นเออโหสวยมากนะคะโห Amazing มากนะต้นไม้คุณพ่อกับคุณลูกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเออคือสมมติเราจะแต้มเนี่ยเป็นกุหลาบหรือเป็นแอปเปิลสีแดงได้ไหมคะคุณเก่งคะ
อ่าทำได้ครับทำได้ครับไม่ยากนะครับเพียงแค่เรา
แล้วก็เปลี่ยนสีแดงนะคะ
เราเปลี่ยนสีแดงเข้ามาได้นะครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะออกแดงนะคะ เพื่อจะทำเป็นแอปเปิลนะคะแอปเปิล อ่ะคุณเก่งทำแอปเปิลบนบะหมี่หยก
นะครับนี้เราจะทำ กุ้งบนบะหมี่หยกนะครับ
<laughs> ลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมคะ
เป็นกุ้งนะครับวิธีการก็คือเราเราต้องนึกภาพต้นไม้ในจินตนาการเราก่อนว่าเราอยากจะให้มันออกมาเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับทีนี้
แล้วก็
ผมคิดอย่างนี้แล้วกันนะครับมันควรจะต้องเป็นจุดกลมๆ
โอเคอุ๊ยน่ารักมากเลยอะ so amazing มากนะคะสำหรับปากกาสามมิติน่ารักสนุกดีนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือ เอ่อเห็นได้ข่าวว่าทางเมืองนอกเนี่ยเขาเอาไปทำซ่อมแซมได้ ซ่อมแซมวัสดุที่สึกหรอ เช่น iPhone แตกอย่างนี้นะคะ มุมๆแล้วก็มาไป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 อันนี้พอเราเล่นนะคะ ทำอะไรได้บ้างคุณคุณเก่งว่า
ก็
น่าจะไปซ่อมแซมวัตถุได้นะ เช่นของสองสิ่งแตกหัก แล้วก็มาเชื่อม
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอา iPhone ที่ลองเชื่อมดู <laughs> เอาไปได้นะคะ น่าจะได้นะ อืม อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการลูกค้าสามารถดูใน YouTube นะคะ หา search คำว่า ทรี ดี Pen เนี่ยนะคะ เทคนิคเนี่ยจะมีเทคนิคของต่างประเทศสอนเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ปากกาของเรานะคะ ก็จะมีอยู่หลายสีนะคะ หลายสี สีฟ้าชมพูม่วงเหลือง เส้นในเส้นกล่องเราจะมีแถมให้สามเมตรนะคะสามเมตรแบบนี้สามสีนะคะสามเมตรเป็น เอ บี เอส แถมให้นะคะ ให้ลูกค้าทดลองเล่นดู หรือว่าถ้าอยากจะซื้อสีอื่นต่างๆนานาก็สามารถสั่งจาก Idea to Click ได้นะคะค่ะ ก็ง่ายๆนะคะสำหรับ การสร้างสรรค์จาก ปากกาสามมิตินะคะ
นะครับอ่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
โอเคว้าวสวยมากเลยนะคะสวยมากเลยนะคะ บะหมี่หยกเป็นลูกชิ้นกุ้งนั้นสวยมากนะคะ
สวยทรมานใจมากเลยนะครับ
ค่ะนะหรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะง่ายๆนะบางคนนะคะทำเอาแบบกระดาษอย่างนี้นะคะ เอามาวาดร่างใช่ไหมทำหอไอเฟลเนี่ยแล้วทำสามอันประกบแล้วเชื่อมนะคะ ก็เป็นหอไอเฟลที่ตั้งได้ อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการนะคะวันนี้ก็ก็เออขอขอบคุณคุณเก่งมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับคลิปต่อไปก็คอยลุ้นเป็นอะไรนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนใจติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเดียทูคลิก ดอท คอม หรืออีเมล ไอเดียทูคลิก แอท จีเมล ดอท คอม Idea to Click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด